นะครับต้นสักต้นเนี้ยมีปัญหาอยู่ คือปลูกชิดเกินไปแล้ว กิ่งแรกเขาอะ เบนออก เนี่ยจะโคนขึ้นมาเนี่ยกิ่งเนี้ย เนี่ยฮะเขาเบนออกเดี๋ยวผมจะตัดทิ้งแต่ไม่ได้เอาเลื่อยมาเอาแต่ขอสับมา เดี๋ยวเขามาตัดแต่งอีกที แต่เดี๋ยวจะสับทิ้งไว้ก่อน ด้วยอันนี้ไม่รู้สับได้หรือเปล่า อันนี้คือ ผมตัดออกแล้ว เพราะว่า ครูบอกว่าต้นไม้ไม่เกิน5 ปี เดี๋ยว ไอ้พวกรอยบากอย่างเงี้ยเขาจะประสานเองได้ เดี๋ยวผมจะมาตัดตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วตรงนี้เดี๋ยวเขาจะ เชื่อมต่อเป็นตรงเองอ่ะ ก็ต้องรอดูต่อไปครับอันนี้ผมฟันทิ้งไว้ก่อน โอเค เนี่ยครับ กิ่งนี้เขาเริ่มชะลูดแล้วก็ต้องเลือกไว้กิ่งหนึ่งครับ เนี่ยครับผมจะมาเก็บเนี้ยบอีกทีหนึ่ง ก็คือเดี๋ยวจะตัดเขาช่วงนี้ เนี่ยครับก็คืออันนี้เอาเลื่อยมือมาแล้ว ก็ ผมจะบากเขาไปก่อน กันเขาฉีก โอเค ถ่ายมือเดียวนะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวผมตัดก่อนแล้วกัน เนี่ยครับผมก็จะบากเขาเป็นลักษณะเฉียงนี้เพราะว่า เหตุผลของมันคือ เวลาฝนตกลงมาน้ำจะได้ไหลผ่านไม่ขังไม่งั้นเดี๋ยวจะทำให้ ตอเขาผุอะครับแล้วก็ อย่างในกรณีเนี้ย รอบวงอ่ะมันเกิน2 นิ้ว ก็คือที่เรียนมาก็คือ จะต้องทาปูนแดงเพื่อกันเชื้อราครับขอโทษทีเหนื่อยอยู่เหมือนกัน เนี่ยอันเนี้ยปูนแดงที่นิ้วอยู่ ก็เดี๋ยวผมจะทาให้เขาแบบ ปิดรอยเขาให้หมดอ่ะ เนี่ยฮะแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงเนี่ยปูนแดงที่เตรียมมา โอเคโทษทีปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บนึง เนี่ยครับ เพราะว่าถ้าเกิด เป็นเชื้อราแล้วก็เสียดายเนาะ ปลูกมาต้นนี้น่าจะอายุ3 ปีครับ3 ปี แล้วก็ เดี๋ยวตรงเนี้ย เปลาช่วงเนี้ย อาจารย์บอกว่ามันสามารถเขาจะปรับตัวตรงเองได้ ต่อกันอะ อันนี้มันเอ็นออกเหตุผลมันคือปลูกชิดกันเกินไปครับเขาเบนหลบต้นมะม่วง ซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะเลาะ กิ่งมะม่วงนิดนึงลิดออกไป ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเขาจะตรงหรือไม่ตรง เนาะ ไม่ตรงก็ไม่เป็นไรอ่ะก็เลี้ยงเขาไว้ยอดเดียว แต่มาดูกันว่าตามทฤษฎีแล้วเขาจะตรงขึ้นนะครับว่าเป็นยังไง